สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้Channel จะพามาเที่ยวชมบรรยากาศของ พี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ ที่มาเล่นกีฬามาออกกำลังกายที่ เทศบาลแหลมฉบังนะคะอยู่ในสวนสาธารณะเด้อค่ะ ก็จะมี บาสเกตบอลเนาะค่ะ แล้วก็เป็นฟุตบอลแล้วก็สนามเด็กเล่นเด็กน้อยทั่วไปเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมเนาะค่ะ นักกีฬาก็ จะหลายๆแน่เนาะค่ะบรรดาลูกๆหลานๆปิดเทอมเด้อค่ะผู้ปกครองก็พามาเล่นเนาะค่ะเนาะ เป็นบรรยากาศสนามบาสเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปรับชมกับแม่โจ้Channel เลยเด้อค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น บรรดาผู้ปกครองเนาะค่ะมานั่ง เบิ่งลูกเบิ่งหลานเล่นกิจกรรมเนาะค่ะเนาะ อยู่สนามเด็กเล่นเนาะค่ะเนาะในสวนบรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ เด็กน้อยปิดเทอมเนาะค่ะเนาะเป็นช่วงปิดเทอมหรือว่าช่วง ปิดภาคเรียนของบรรดาเด็กๆเนาะค่ะเนาะ ก็บรรดาผู้ปกครองแล้วก็ ญาติผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะก็มาเบิ่งสนามเด็กเล่นเด้อค่ะเด้อที่ในสวนเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกิจกรรมวันหยุดค่ะ เป็นกิจกรรมวันหยุดของ แถบชุมชนที่แม่โจ้อยู่นะคะ กิจกรรมวันหยุดที่ผู้ปกครองพาเด็กน้อยเด็กเล็กมาเที่ยวลูกๆหลานๆมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ช่วงปิดเทอมแล้วก็เป็นช่วงวันหยุดเด้อค่ะพี่น้องที่นี่เราก็จะไปเบิ่ง การเล่นฟุตบอลเนาะค่ะเนาะไปค่ะ นี่ค่ะ การเล่นฟุตบอลเนาะค่ะเนาะ การเล่นฟุตบอลการ กิจกรรมเนาะค่ะเนาะระหว่าง ครอบครัวเนาะค่ะเนาะที่สวนสาธารณะเนาะค่ะ ก็จะมีบรรดาผู้ปกครองเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งมาส่งกำลังแรงใจให้ลูกๆหลานๆในช่วงปิดเทอมเนาะค่ะพี่น้อง ก็ วันหยุดด้วยเนาะค่ะเนาะ ช่วงเย็นๆตกเย็นมากอะบรรยากาศดีๆนะคะพี่น้องช่วงนี้ก็ เล่นฟุตบอลกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องก็จะมีเซปักตะกร้อเนาะค่ะเนาะเป็นโซนนู้นเนาะค่ะเนาะ พี่ๆน้องๆเล่นเซปักตะกร้อค่ะ เนื่องจากมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดเด้อค่ะเด้อก็จะมีนักกีฬาหลายๆแน่เนาะค่ะเนาะ เซปักตะกร้อค่ะ อีกมุมนี้เนาะค่ะ อีกมุมหนึ่งก็จะมีนักบาสเกตบอลเนาะค่ะเนาะ หรือนักกีฬาบาสเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีนักกีฬาเยอะๆ แน่เนาะค่ะพี่น้อง บาสเกตบอลค่ะ มุมนี้เนาะค่ะเนาะ นักกีฬาก็จะเยอะๆ แน่ เพราะว่าก็เป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะ กีฬาบาสเกตบอลก็เยอะๆ หน่อยนะคะ ค่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็จะไปเบิ่งเป็นนักกีฬาของฟุตบอลเนาะค่ะเนาะ เป็นบรรดาลูกๆ หลานๆ เนาะจ้ะ เป็นผู้ปกครองพาเด็กน้อยเล่นเนาะจ้ะเนาะ เล่นม่วนๆ กันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศในสวนเนาะค่ะเนาะ การเล่นกีฬาของบรรดาผู้คนที่มาเที่ยวมาพักผ่อนในสวนสาธารณะเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เป็นความสุข เป็นกิจกรรมเนาะค่ะ กิจกรรมที่พี่ๆ น้องๆ แล้วก็บรรดาผู้ปกครอง บรรดาเยาวชนเนาะค่ะเนาะ บรรดาผู้คนมาเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดเด้อค่ะเด้อ เล่นกีฬา อาจจะเป็นเซปักตะกร้อ เป็นบาสเกตบอล และเล่นที่สนามเด็กเล่นต่างๆ เนาะค่ะเนาะ ก็มีฟุตบอลอิหยังต่างๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คลิปที่แม่โจ้พามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บรรดาผู้คนมาเที่ยวในวันหยุดเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ก็จะขอปิดคลิป ขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม ส่งกำลังใจให้แม่โจ้ Channel ด้วยดีตลอดมาเด้อค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอบพระคุณมากมายค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ Thank you for watching.